Let's go
เป็นหนังที่ดูแล้วยิ้มยาวทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ
สนุกตลกตลอดทั้งเรื่อง
จริงๆผมมีความคาดหวังกับหนังเรื่องนี้น้อยมากๆ แต่พอได้มาดูจริงๆเนี่ย โอ้โห น่ารักมาก จริงๆจำไม่ได้ คือเรื่องนี้รู้สึกว่าน่ารักขึ้นมาก สวยขึ้นมากจำไม่ได้เลย
สื่อน่ารักมาก
สื่อนะครับ
ใครเป็นแฟนคลับห้ามพลาดเด็ดขาด
ถูกต้องเลยครับผม
สนุกมากค่ะ
หัวเราะทั้งเรื่องเลยครับ
อย่าพลาดนะครับ มาชมกันให้เยอะๆครับ
แล้วรู้สึกว่าซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจมากครับ
สนุกมากเลยค่ะ ก็ตอนแรกอ่ะเรามาดูเพราะว่าชอบพระเอกถูกไหมแต่ว่าดูไปดูมาเนี่ยโหแบบมันเป็นหนังที่แบบดีจริงๆมันแบบทั้งมีทั้งด้านมิตรภาพเอยความพยายามเอยอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายด้านที่อยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆนะคะ
มาดูกันเยอะๆ
นะคะ
みんなとアメリカで踊りたい
ครบรสเลยค่ะทั้งสนุกตลกเศร้าแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
หนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความหมายดีๆด้วยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดูแล้วก็นำข้อคิดกลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
今月の15日からスタートします。皆さんぜひ見に来てください。
ค่ะก็อยากจะให้เชิญชวนมาดูกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าแค่ teaser ก็น่าดูแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างใน teaser เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนดูตัวพวกเราเองเลย จะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันเยอะๆนะคะ
ก็ฝากเรื่อง Let's Go Jets ด้วยนะคะ วันที่ 15 มิถุนายนนี้ ถ้าดูกันแล้วใช่ไหมคะ เราอยากเชียร์คนไหนก็อย่าลืมมาบอกพวกเราด้วยนะคะ
นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ดูหนังญี่ปุ่นดีๆ ที่ทำให้หัวเราะและร้องไห้ได้แบบไม่รู้ตัว ฮิโรเซะซึสึร่วมด้วยหนุ่มหล่อแมคเคนยู Let's Go Jets เชียร์เกิร์ลเชียร์เธอ 15 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์